เรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวพวงของเรานะครับอร่อยง่ายๆแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำก๋วยเตี๋ยวพวงค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะกำลังเป็นกระแสแล้วก็วัยรุ่นฮิตมากๆเลยละค่ะ จริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวพวงก็จะมีหลายสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรแรกที่เราจะมาสอนเพื่อนๆในวันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวพวง สูตรก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามียอดไลค์เยอะๆ เดี๋ยววันหลังเราก็จะมาพาเพื่อนๆทำก๋วยเตี๋ยวพวงสูตรอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กันมานะ ถ้ากดไลค์เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับวัตถุดิบหลักๆเลยนะครับของก๋วยเตี๋ยวพวงก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับถั่วลิสงป่นตั้งฉ่ายเกลือผงก๋วยเตี๋ยวนะครับน้ำตาลอ้อยแล้วก็กระเทียมสับครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราจะมาทำการตากเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยนะครับให้เราเตรียมถาดมา1ใบนะครับถาดใบใหญ่ๆเลยนะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราออกมาครับนำลงไปตากครับตากให้แห้งเลยนะครับ คลี่ๆออกด้วยนะครับ นำเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับใส่ถาดลงไปได้เลยนะครับแล้วก็คลี่ๆออกนะครับเป็นการกระจายแล้วก็เป็นการไล่ความชื้นในตัวด้วยนะครับผึ่งให้แห้งเลยครับแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการทำผงก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับนี่คือผงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปของเรานะครับใส่ลงไปในถ้วยผสมครับตามด้วยน้ำตาลครับจะช่วยตัดความเค็มด้วยนะครับเสร็จแล้วกวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ แรปมาแรปปิดไว้ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาเตรียมกระเทียมเจียวกันนะครับอันดับแรกครับนำกระเทียมสับของเรามานะครับมาเทใส่ถ้วยรวมครับเสร็จแล้วให้เราใส่เกลือครับเป็นการไล่ความชื้นในตัวแล้วก็จะทำให้ตัวกระเทียมของเราไม่เหม็นหืนด้วยนะครับแล้วก็น้ำมันในการเจียวนะครับเราแนะนำว่าเป็นน้ำมันพืชดีกว่านะครับเพราะว่าเกิดเป็นน้ำมันหมูมันจะเหม็นหืนได้ง่ายนะครับทีนี้เราก็ไปเจียวได้เลยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการเจียวกระเทียมนะครับอันดับแรกใส่น้ำมันลงในกระทะครับแล้วก็ตั้งกระทะให้ไฟร้อนเลยนะครับร้อนด้วยไฟกลางนะครับเสร็จแล้ววิธีการเทสดูว่าน้ำมันของเราใช้ได้หรือยังนะครับคือนำตัวกระเทียมของเราครับมาใส่ลงไปนิดนึงครับ ถ้าเกิดมันเริ่มดีดตัวขึ้นอย่างนี้ก็คือโอเคใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี้คือเราจะรออีกนิดนึงเนาะพอน้ำมันเริ่มร้อนสักพักนึงแล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่ตัวกระเทียมของเราลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆเลยครับ วิธีนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะแต่ว่าที่เราใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าเราต้องการแค่ตัวกระเทียมอย่างเดียวนะครับตัวน้ำมันเราไม่ต้องการเนาะแล้วก็เจียวไปเรื่อยๆครับเอาให้เหลืองกรอบนะครับแต่ว่าไม่ต้องให้เหลืองมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราตักขึ้นมาพักไว้เสร็จปุ๊บมันจะมีความร้อนแฝงอยู่ข้างในนะครับจะทำให้ตัวกระเทียมของเราจะสีเข้มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราต้องดูให้ดีๆนะครับ หลังจากที่เราเจียวไปได้สักพักนะครับประมาณ5นาทีนะครับเวลาที่เจียวกระเทียมไม่ได้แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับความแรงของไฟในแต่ละบ้านนะครับว่าใครใช้ไฟแรงหรือว่าใครใช้ไฟอ่อนหรือว่าใครใช้ไฟกลางนะครับเพราะฉะนั้นอย่ายึดถือเวลาที่เราเจียวเป็นหลักนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ช้อนขึ้นมาครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเหลืองๆกรอบๆครับ ไม่ต้องให้เข้มกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้มกว่านี้มากเกินไปเวลาที่เราขึ้นมาพักไว้ครับสีมันจะเข้มขึ้นอีกนะครับ นี่คือหน้าตาของกระเทียมเจียวของเรานะครับทีนี้เราก็ไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำตั้งฉ่ายของเราครับตัวนี้นะครับมาอบนะครับให้เราเตรียมกระดาษไขมานะครับแล้วก็เตรียมถาดอบนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ตั้งฉ่ายลงไปครับ แล้วก็กระจายให้มันทั่วๆเลยนะครับ พอได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปอบครับอบที่อุณหภูมิ170องศานะครับส่วนเวลาก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละยี่ห้อแต่ละบ้านนะครับไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงนะครับว่าเราใช้เวลาในการอบเท่าไหร่ครับเสร็จแล้วเราก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยครับ เอาละครับและนี่คือตั้งฉ่ายของเรานะครับเราทำการอบไว้นะครับก็ใช้เวลาอบไปอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วก็ให้เรานำมาพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำถั่วลิสงของเราครับที่เราทำการบดเรียบร้อยแล้วนะ เอาไปอบต่อครับที่อุณหภูมิ170องศาเหมือนเดิมนะครับที่เราต้องนำไปอบเพราะว่าในตัวถั่วนะครับมันจะมีความชื้นอยู่เนาะเราก็จะอบไล่ความชื้นอีกรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็นำถั่วไปอบเลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับหลังจากที่เราอบถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับและนี่คือหน้าตาของถั่วอบของเรานะครับเสร็จแล้วก็ไปพักใส่ถาดไว้ก่อนนะครับระวังร้อนด้วยนะครับ พักให้เขาเย็นตัวลงเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาอบกระเทียมกันนะครับนี่คือถาดอบเมื่อกี้เลยนะครับเสร็จแล้วให้เรานำกระเทียมมาครับที่เราเจียวไว้นะครับที่เราต้องนำกระเทียมมาอบอีกรอบนึงเพราะว่าจะเป็นการไล่ความชื้นนะครับเพราะว่าในตัวกระเทียมของเราจะยังมีน้ำมันอยู่นะครับเป็นการไล่ความชื้นออกอีกรอบนึงครับ อบที่อุณหภูมิเดิมนะครับ170องศาครับแต่ไม่ต้องอบนานมากนะครับก็ไปนำอบได้เลยครับ และนี่คือกระเทียมเจียวของเรานะครับที่เรานำไปอบต่ออีกรอบหนึ่งนะครับสีก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับเราใช้เวลาอบไม่นานครับประมาณ5นาทีพอนะครับเสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ถาดพักไว้ก่อนครับ จะเห็นว่าที่ถาดนี่มีน้ำมันออกมาเยอะเลยนะครับแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ
ทีนี้เราก็จะเอามาเตรียมให้เป็นชุดนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับเซตที่เราทำไว้นะคะ ก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ 30 กรัม แล้วก็ซองต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นกุ้งแห้งกับตั้งฉ่ายอบค่ะ ตัวนี้จะเป็นผงก๋วยเตี๋ยวนะคะ บวกกับน้ำตาลค่ะ ชั้นต่อมาจะเป็นกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายจะเป็นถั่วลิสงป่นค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดเป็นเซตอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ 1 ชุด ในช่วงท้ายจะมาบอกนะว่า 1 ชุดที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้ โดยทั่วไปเขาขายกันเซตละ 12 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นทุนจะเท่าไหร่ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ถุงแก้วที่เป็นลักษณะแบบนี้นะมาแบ่งใส่ของค่ะนี่เราจะใส่เส้นเล็กประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วเรามีตาชั่งด้วยนะ ซึ่งเราก็จะชั่งนะคะ ให้ได้ประมาณ 30 กรัมนะคะ อันนี้เพิ่งได้แค่ 25 กรัมเนาะ เดี๋ยวเราก็เติมไปสักนิดนึงค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ30 กรัม จริงๆไม่ต้องเป๊ะขนาดนี้ก็ได้นะ เพื่อนๆก็กะเอาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ลงในถุงแก้วเลยนะคะ ก็พยายามแบบม้วนๆมันลงไปนิดนึงเนาะ เราก็เตรียมเส้นเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ ในส่วนของผงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนตวงแบบมาตรฐานนะ ก็เอารวบรวมไว้แบบนี้แล้วค่อยไปซีลพร้อมกันทีเดียวค่ะ ต่อมาเป็นกุ้งแห้งนะคะ ก็ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ นี่แบบนี้นะ ต่อมาก็เป็นกระเทียมเจียวค่ะ ก็ใส่ไป1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ถั่วลิสงนะคะ ใส่1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ทำไว้แบบนี้เยอะๆเลย อย่างต่อมาที่เราจะใส่ก็คือตั้งฉ่ายอบนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะหาถุงเล็กๆมาใส่แยกก็ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่รวมไปในกุ้งแห้งเลยเนาะ มันจะได้ไม่เปลืองถุงค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ แล้วก็แยกไว้เป็นถุงๆ แล้วค่อยไปซีลพร้อมกันค่ะ
หลังจากที่เราจัดเครื่องใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการซีลนะครับจะเริ่มซีลที่ถุงเส้นก่อนเลยนะครับนี่คือเส้นที่เราเตรียมไว้นะครับจัดเรียงให้มันต่ำๆประมาณนี้นะครับ
ให้มันเหลือช่องว่างข้างบนพอที่จะใส่เครื่องได้นะคะ
ใช้ความร้อนเบอร์4 ครึ่งนะครับแล้วก็วางพาดลงไปครับเสร็จแล้วก็ซีลได้เลยครับรอจนไฟแดงดับนะครับแล้วก็ออกมาพอซีลเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ซีลต่อไปจนหมดเลยครับ
เครื่องอย่างอื่นก็ซีลเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้ง ถั่วกระเทียมเจียว ใช้วิธีเดียวกันหมดเลยค่ะ
หลังจากซีลเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาซีลตัวกุ้งแห้งกับตั้งฉ่ายอบแห้งกันนะครับแต่ตัวนี้จะหนีบเข้าไปแบบลึกๆหน่อยเนาะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้ครับสำหรับผงก๋วยเตี๋ยวก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับเข้ามาลึกหน่อยเนาะแล้วก็กดลงไปครับ
ให้สังเกตไฟแดงที่ขึ้นตรงนี้นะคะ นี่พอไฟแดงดับแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวถุงจะละลายนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความหนาของถุงของแต่ละคนด้วยนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวพวงของเรานะครับที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับใน1ชุดนะครับก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ พร้อมด้วยกุ้งแห้งกับตั้งฉ่ายที่เราอบแห้งนะครับผงก๋วยเตี๋ยวนะครับที่เราผสมไว้แล้วนะกระเทียมเจียวครับ แล้วก็ถั่วลิสงป่นครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองทำชิมดูนะคะ แต่ว่าเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะ เราก็จะเสริมด้วยถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วงอกแล้วก็ลูกชิ้นค่ะ
อันดับแรกครับดึงออกมาจากพวงเลย นี่นะครับชุดหนึ่งจะได้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วครับให้เราต้มน้ำซุปก่อนนะครับต้มตัวนี้ก่อนนะเป็นผงๆอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราต้มกุ้งแห้งกับตั้งฉ่ายครับ พอมันเดือดนะครับใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปครับ ลวกลูกชิ้นลงไปด้วยนะครับ ใส่ถั่วงอกครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวครับ พอจัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็นำน้ำมาเทใส่ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวพวงของเรา
หอมดีนะคะเนี่ย
จากขั้นตอนต่อไปครับมาถึงเวลาชิมกันเลยครับอันดับแรกนะครับชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปจำๆคล้ายๆพวกก๋วยเตี๋ยวตามร้านเลยอ่ะ เพราะว่าของเราใส่ตั้งฉ่ายลงไปด้วยในเวลาต้มนะครับ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวพวงของเจ้าอื่นอ่ะเราไม่เคยเห็นใครใส่ตั้งฉ่ายนะคะ
แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับที่เราใส่ลงไปจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะมีแต่กลิ่นหอมของกระเทียมเจียวนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการเจียวก่อนพักให้เย็นสะเด็ดน้ำมันแล้วไปอบอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็เลยแบบไม่มีกลิ่นเหม็นเลยแล้วตัวเส้นที่เรานำไปตากแห้งนะเนี่ยไปตากแห้งมามันก็คือไม่ติดกันนะ
เหนียวนุ่มเนาะ
เนี่ยก็เหมือนกับตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเลยครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาไปผึ่งก่อนนะคะมันก็จะติดกันเป็นก้อนเนาะแล้วก็มันจะเสียง่ายด้วยนะคะ
อือฮึ ใช่ครับต่อไปจะมาชิมเส้นกันนะครับนี่นะเราบอกแล้วนะว่ามันไม่เกาะกันเป็นก้อนนะ เหนียวนุ่มไม่แฉะไม่เหม็น
อันนี้คือต้องบอกคนดูก่อนนะคะว่าเราอะทำก๋วยเตี๋ยวพวงอันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันแล้ว แล้วถึงค่อยมาชิมนะคะ เพราะว่าเชฟติดสอนนะหลายวันติดกันนะเพิ่งมีเวลาว่าง โห แหม
อะไร
กินซะไม่พูดเลยนะคะเชฟ
ก็คือน้ำซุปมันกลมกล่อมแล้วเส้นเราของเราที่เราทำเนี่ยมันไม่แฉะไงไม่เป็นก้อน
ใช่
มันก็เลยแบบเพลินๆนะครับ
เหมือนทำสดใหม่จากที่ร้านเลยเนาะ
ใช่
เอาตรงๆเผลอๆดีกว่าที่แบบเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาจากร้านแล้วมากินที่บ้านอะเพราะว่าอย่างนั้นอะมาถึงที่บ้านคือมันเกาะกันเป็นก้อนแล้วนะ
ใช่
เราแค่ยอมเสียสละเวลาแค่ 2-3 นาทีอะมาต้มน้ำเนาะแล้วก็เอาเนี้ยใส่เทใส่รวมลงไป ง่ายมากเลยนะคะ
ก็คือง่ายๆไม่ต้องใส่เครื่องอะไรเลยแค่ก๋วยเตี๋ยวพวงอย่างเดียวเราก็เรียบร้อยแล้วอะ
ใช่แบบกลางคืนนะดึกๆหิวเนี่ย <chuckles> เป็นซะเราก็หิวตามเลย
อ่ะยกเส้นยกเครื่องให้
ทำให้หนูด้วย รายละเอียดของต้นทุนเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะแต่ว่าต้นทุนคร่าวๆจะอยู่ประมาณกี่บาทคะ
3 บาท 80 สตางค์ครับ
ต่อ1ชุดนะคะ
ใช่ครับ
ตีค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สอะไรต่างๆตีว่าประมาณสักชุดละ4บาทละกันเนาะแล้วทั่วไปเขาขายกันชุดละ12บาทค่ะก็คิดดูสิว่ากำไรขนาดไหนเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำขายนะคะแล้วก็อยากหารูปสวยๆไปไว้รับออเดอร์ก็ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะเราอนุญาตให้ใช้รูปได้ฟรีค่ะพิเศษสำหรับคนดู channel เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพเลยนะขอแค่กลับมาโพสต์บอกเรานิดนึงค่ะว่าขอเอารูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาเพิ่มอีกถ้วยไหมครับ
เยอะๆเลยค่ะอร่อยมาก